สวัสดีครับคนดู และวันนี้พี่จะมาเล่น Plants vs a Brainrot นั่นเอง วันนี้พี่จะมาสอนไอ้นี่สอนลง story mode ยังไงให้ผ่านแบบฉลุยฉลุยฉบับพี่นะคนดู พี่จะบอกแบบฉบับคนอื่นก่อน ฉบับคนอื่นนะเขาจะทำแบบนี้เว้ยคนดู เขาจะเอา DPS รวมของผลไม้ที่มีทั้งหมดเนี่ยต้องมีเยอะๆนะ เนี่ย แล้วก็ใช้ระเบิดน้ำแข็งอะไรพวกนี้ใช่ไหม ของพี่ก็จะแตกต่างมานิดนึง ซึ่งรู้ไหมของพี่คืออะไร รู้ไหมของพี่คืออะไร เดี๋ยวให้ดู นี่ เดี๋ยว นี่เลย การ์ดนะคนดู พี่ใช้การ์ดนะคนดูคือแบบโคตรโคตรพิเศษโคตรจึ้งโคตรอันตรายอ่ะ มาดูนะพี่ใช้การ์ดแค่ใบนี้ใบเดียว น้องๆอาจจะสุ่มได้แหละ มันคือการ์ดแบบ home run นะน้อง เดี๋ยวพี่ให้ดูนี่ การ์ดนี้นะคนดู คือถ้าเราตีกระบอง ว่าแบบโอ้โหคนไหนเอ้ยแบบ story mode แบบไอตัวไหนตายใช่ไหมเราตีกระบองได้ใช่ไหมมันก็จะแบบจะสร้างความเสียหายต่อไอ brainrot ตัวอื่นอ่ะ120%โอ้โห120%อ่ะ คือแบบบึ้บอะหายทีเดียวอะบอกเลยอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู นี่ ตอนนี้story mode พี่มันยากมากเลยนะ เลือดแม่งเป็น5ล้านอะคนดู แล้วตอนนี้พี่จะเดี๋ยวพี่จะ battle ให้ดูนะ เดี๋ยวพี่จะเตรียมของก่อนนะ ของที่ต้องเตรียมคือ นี่ เอาแค่สองสามอย่างพอ ช่วงนี้มันเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนด้วย ถ้าเราแบบมีหัวเมโดซ่าก็จะดีหน่อย เออ เอาไว้ตีบอสนะคนดู แล้วอันนี้ของหลักของเราคือกระบองครับคนดู กระบองอันนี้เลย นี่เลย แล้วก็สามเอ้ยสองอันนี้สองคือระเบิดน้ำแข็งครับ คนดู นี่ ระเบิดน้ำแข็งไอ้เครื่องเป่าน้ำแข็งอ่ะ ไม่ต้องใช้หรอก เครื่องเป่าน้ำแข็งมันช่วย slow เฉยๆ เดี๋ยวนี้มันไม่แข็งช่วยแล้ว เครื่องเป่าน้ำแข็งมันช่วย slow เฉยๆนะคนดู เดี๋ยวนี้แบบมันไม่แข็งมันสมัยก่อนแล้วนะ แม่งโอ้โห ไม่รู้ GM จะ nerf ทำไม แล้วดูนะ พี่จะเอาหัวเมโดซ่ามาด้วย นี่ เอาไว้ตีบอสนะคนดู เอาหัวเมโดซ่าไว้ตีบอส เออ แล้วก็ถ้าใครมีใยแมงมุมก็เอาใยแมงมุมมาก็ได้ เพื่อที่ว่า monster อ่ะมันจะได้ติด ใยแมงมุมหมอหาจากไหนนี่หาจากกล่องนี้เลยนะคนดู นี่กล่องนี้เลย นี่กล่องนี้เลยเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูว่าพี่ได้ใยแมงมุมหรือเปล่าเดี๋ยวพี่รอได้ใยแมงมุมก่อนน่าจะได้นะน่าจะได้นะถ้าได้หัวเมดูซ่าก็ดีนี่ได้ละ ได้พี่ได้ใยแมงมุมแล้วนะคนดู โอ้ยภารกิจรายวันพี่ก็ยังไม่ทำเลยเดี๋ยวพี่ค่อยไปทำตอนนี้พี่ได้ใยแมงมุมแล้ว พี่ได้ใยแมงมุม2อันแล้วตอนนี้พี่ก็พร้อมแล้วมาเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดู เดี๋ยวแบบจึ้งแน่นอนเอ็งจึ้งแน่นอนแบบโอ้ยทำไมมันโหดจังวะแบบโอ้โหบึ๊บทีเดียวหายหมดเลยอะมากด battle เลยมาหูบอกเลย story mode นะยากนะคนดู เราจำเป็นต้องมี DPS ต่อแถวอะแสนขึ้นนะคนดูเราถึงจะเล่นได้นะไออันนี้อะ แบบโหมดยากอะแบบยากแบบพี่เลยนะแบบเลือดบอส5 ล้านอะ ดูเลยเดี๋ยวดูโอ้โหแค่นี้แค่ monster แม่งก็540,000แล้วอะคนดู มันต้องแบบโอ้โห DPS ต่อแสนจริงๆอะแล้วเราก็ใช้ระเบิดน้ำแข็งแล้วก็ตีกระบองไปด้วยนะคนดูเดี๋ยวตีให้ดูมาเดี๋ยวพี่ตีให้ดูดูนะมันจะหายไหมเอ้ยนี่มันยังไม่หายนะเราต้องตีไปให้ดูนะบุ๊บหาย หายอะ เนี่ยหูย จากเลือด1.3 ล้านมันเหลือ600,000เดี๋ยวบึบนะบึบนะบึบโอ้ยหาย หายอ่ะบอกเลยโอ้โห นี่สูตรพี่นะคนดูเอาไปใช้กันได้ story mode เวลาไต่ story mode อะไรพวกเนี้ยนี่เลยสูตรพี่เดี๋ยวดูบึบ โอ้โห หายเลย หายเลยโอ้โห โหแบบ damage 120% อ่ะคนดูแบบทีเดียวบึบหายอ่ะ บึบหายอ่ะเนี่ยเราใช้ระเบิดน้ำแข็งปุ๊บสอดมาแปะพอมันแข็งปุ๊บเราก็ตีนะเราก็ตีให้ monster เอ้ยให้พืชเราตีแล้วก็บึบเอ้ยยัง บึบเอ้ยยังอันนี้เลือด1 ล้านเราต้องเอาแบบ monster เลือดเยอะๆนะมันจะได้หายแบบหมดเลยอะคนดูเนี่ยเราต้องตีนะตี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 ก่อนตีก่อนบึบบึบหายโอ้โห หายหมดเลยบึบอะโอ้โห ดูดิเลือดมันเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะคนดูโอ้โห ดูดิ โอ้โหแบบบึบหายหมดหายหมดปอกบึบโอ้โห เหลือบอสตัวเดียวแล้วอ่ะดูดิบอสแม่งเลือดเป็น6 ล้านอ่ะ แม่ง ต้องแบบ DPS เยอะๆด้วยนะแล้วแบบใช้ไม้กระบองด้วยนะคนดู ใช้ไม้กระบองตีมันอ่ะ DPS ก็ต้องเยอะด้วยนะคนดู เดี๋ยวพี่ใช้ใยแมงมุมให้มันติดก่อนนะคนดู นี่นะ ใช้ใยแมงมุมให้มันติดก่อนอุ๊ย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 ตอนนี้มันเริ่มเสียเปรียบแล้วเสียเปรียบแล้วจะชนะแล้วพี่จะชนะแล้วพี่จะชนะแล้ว บึบโอ้โห ชนะแล้วเนี่ย โอ้โหบึบหายหมดเลยอะ โอ้โหนี่นะคือการลง story ฉบับพี่นะอันนี้พี่เอามาเพิ่ม damage เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่ามีการ์ดอะไรบ้างนี่เดี๋ยวเรามาให้ดูการ์ดนะว่าการ์ดมีอะไรบ้าง อันนี้ การ์ดมี ไออันเนี้ย ไอ มะเขือ3อันเนี่ย คือการ์ดอันนี้ถ้าเราเรียงตัว3อันอะ เรียงตัว3ตัว ตัวนั้นมันก็จะเพิ่ม damage ตัวตรงกลางเนี่ยมันจะเพิ่ม damage นะคนดูเนี่ยตัว3ตัวรวดอ่ะมันจะเพิ่ม damage มาเพิ่ม damage มาเท่าไหร่ 25% ของพี่แต่อันนี้มันเป็น tier 3นะ ไม่ใช่ tier 1นะ tier 1มันเป็น 15% นะคนดูน้องๆก็ต้องทำเป็น tier 3ด้วยการรวมการ์ดตรงนี้นะคนดูนี่เราต้องไปรวมการ์ดตรงนี้นี่เราจะได้ tier มานะคนดู แล้วทีนี้ โห นี่พี่มีการ์ดอันนี้อีก ทุกๆ25 brainrot จะเพิ่มโจมตีไกลขึ้นเฮ้ยตัวความลับมา จะเพิ่มโจมตีไกลขึ้นนะคนดูแต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่กับการลง story mode พี่ขอให้มีการ์ดนี้ นี่แล้วก็การ์ดนี้การ์ดนี้คือดอกไม้แห่งความตายคือความเสียหายเพิ่ม พืชมันจะเพิ่มขึ้น 35% เลยนะคนดูใครไม่มีนี่ถือว่าแบบโอ้โห แต่พี่มีนะ และอันนี้ด้วยพืชทั้งแปลงที่เป็นชนิดเดียวกัน บางทีพี่ก็วางพืชชนิดเดียวกันนะนี่ แต่ว่าส่วนใหญ่พี่ไม่ค่อยได้วางหรอกพืชชนิดเดียวกันพี่จะวาง3เรียง3มากกว่าเพราะว่าอันเนี้ยมันเพิ่มมา 15% พี่ยังไม่ทำ tier 3นะคนดูโอเค แล้ว การ์ดที่สำคัญที่สุด รู้ไหมคืออะไร นี่ home run เอ้ย home run จะเป็น shiny ก็ได้หรือว่าจะเป็นปกติแต่ว่าปกติอ่ะพี่แนะนำให้เอา 100% ขึ้นนะตรงเนี้ยพี่เป็น 120% แต่ว่าถ้าแบบการ์ดปกติอ่ะมันจะมีอยู่80 100 120มันจะเป็นแต่ละ tier แต่อันนี้มันเป็น shiny เลย shiny มาแล้วดู นี่นะมันบอกว่าทุกตัว ที่ใช้ไม้กระบองคือค้างคาวเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% ของพลังชีวิตสูงสุด คือ เราตีเลือด1ล้านใช่ไหมสมมติว่า เราตีเลือดดิเลือดเก้าเอ้ยเลือดบอสแบบ1ล้านอ่ะ ทุกตัว ก็จะระเบิดบึบไปหมดเลยเว้ยแบบ โอ้โหระเบิด1 ล้านอ่ะบวก 120%อ่ะคนดู นั่นแหละ damage ที่มันกระจายต่อศัตรูนะมันจะกระจาย damage นะถ้าเราตีด้วยกระบองแบบโอ้โหสุดยอดว่ะ โอ้โหก็ประมาณนี้เลยนะครับคนดูก็แบบโอ้โหลง story mode ได้ง่ายๆเลยนะคนดูแต่ที่สำคัญก็คือ DPS ของเราครับนี่ เอาแค่100,000ขึ้นก็พอนะประมาณ100,000เกือบเกือบ200,000ก็ได้อ่ะ150,000ก็ได้อ่ะ150,000ก็ได้ แต่ของพี่มันพืชน่าจะโหดหน่อย <laughs> ก็มันก็เลยง่ายๆนะแต่ถ้าพืชใครไม่โหดเนี่ยมันต้องใช้ระเบิดน้ำแข็งเยอะหน่อยนะคนดู มันใช้ระเบิดน้ำแข็งเยอะหน่อยจริงๆเราใช้หัวเมนูซ่าก็ได้ถ้าเลือดร้อนมันเยอะนะถ้าเราแบบอยากไป biome ที่3อะไรอย่างเงี้ย โอเคตอนนี้พี่ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคือโอ้โห แบบตื่นเต้นมากแบบที่จะมาสอนแบบฉบับพี่เองอ่ะโอ้โห พี่ไม่เคยไปดูใครเลยนะคนดูอันนี้คือฉบับพี่เลยนะโอ้โหแบบพี่ไม่รู้เลยนะพี่ไม่เคยดูใครเลยอันนี้ story mode ฉบับพี่เลย ก็อย่าลืมนำไปใช้กันนะความรู้ฉบับพี่ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ